สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับผม ZxosGamer ครับ และตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกม Prototype 2 นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาไปรับภารกิจ อุ้ยโผล่มาก็เจอตรงนี้เลย โดดสูงก่อน โอเค เรียบร้อย สูงใช้ได้เหมือนกัน ไปรับภารกิจจากหลวงพ่อตรงนู้นเลยครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากทำภารกิจของหลวงพ่อเสร็จแล้วนี่เราจะมารับภารกิจของอะไรนะ เอ่อ ชื่ออะไรสักอย่าง อ่า ไอ้เหลืองๆเนี่ย ดาวเหลืองๆเนี่ย จำชื่อไม่ได้ละ ช่างหัวมัน ตอนนี้ไปรับภารกิจจากหลวงพ่อก่อนครับ ภารกิจคราวนี้น่าจะจาก part ที่แล้วน่าให้เดาว่าน่าจะเป็นอ่าการส่งตัวหลวงพ่อนะครับ โอเคลงไปชึบ ลงเท่ๆ นี่ เออโอเค เรียบร้อย รับภารกิจครับ The Mad Scientist นักวิทยาศาสตร์ผู้บ้าคลั่งงั้นเหรอ หมายความว่าไงเนี่ย
James, Athena found the location of Doctor Koenig.
No shit. Hmm, maybe I'll lock him down with a dozen bloodthirsty infected. See how he likes it.
Hmm. I'm sending you his coordinates. You need to stop him, James. He's a dangerous man.
That's all the reason I need.
โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนอ่าคนที่ติดต่อ หลวงพ่อครับที่ชื่ออ่าใช้ code name ว่าอาเทนานะครับ ตอนนี้ อ่า ได้รับเกี่ยวกับอ่าที่ที่อยู่ที่อ่าโคเนกเนี่ยครับ รู้มา รู้ว่าที่อยู่โคเนกอยู่ไหนครับ โอเค แล้วตอนนี้เราก็ไปนี่ครับ โคเนก Facility เหมือนจะเป็นโรงโรงงานนะครับอุ้ยชุบ ฮึบโดดสูงกว่าตรงนี้มีคนอุ้ยมีคนเห็นมีคนเห็นอุ้ยเกือบไปเกือบไป ไหนไหนไหนตรงไหนวะ โอเคตรงนี้ part ที่แล้วรู้สึกเหมือนเราจะได้ลองกดนี่ไงได้โลมาโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิด ตรงนี้ด้วยกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อน
I'm at Koenig's location.
โอเคตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งโรงงานของโคเนกแล้วตอนนี้เห็นอะไร
A way inside.
ทางเข้ายังไงล่ะ แม่ ทหารไม่มองครับมองแต่ทางเข้าอย่างเดียวเลย นั่นครับล็อกออนครับ ล็อกไว้เลย เปลี่ยนร่างก่อน โอเคเรียบร้อยเท่านี้ก็เข้าอย่างสบายใจ เข้าทางนี้เลยโดดเข้าไปโดดลงไปชืบนี่โดดลงมา อะไรตกใจอะไรกัน มองอะไรมองอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น สัญญาณอุ้ย เอ็นหน้าอือหือ จุดไฮเทคใช้ได้เนี่ย เห็นหน้าเต็มๆเลยแต่ตอนนี้ เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ แตกแม่ง
Some D N A. Thanks.
โอเคขอ ดี เอ็น เอ หน่อยขอบใจ ไปตรงโน้น อย่า อย่าเพิ่งสแกนตรงนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันขึ้นไวมาก มันขึ้นไวมาก สแกนเข้าไปครับ ปิ๊บ โอเค เข้าไปครับ
They got a lot of security in here.
โอ้ การป้องกันแน่นหนามากในนี้
Who knows what kinds of experiments they're working on?
ตอนนี้มัน
I know. I was one of them.
เมื่อกี้ก็บอกว่า เอ้ย มันทำงานวิจัยเกี่ยวกับอะไร ก็ไม่รู้สิ รู้แต่ว่า อุ้ย กูเป็นหนึ่งในนั้น หนึ่งในพวกมันก็คือเจมส์รู้ว่า มันทำการทดลองอะไรอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้เราคือ เราได้ความทรงจำเกี่ยวกับพวกนี้มาครับ และตอนนี้ปัญหาก็คือ มีกุญแจหนึ่งตัวอยู่ตรงนั้น เอ้ย เอ้ย โทษที โทษที
I'm busy, sir.
อ่า โอเค เมื่อกี้ทำความ
Hmm.
เคารพ
Gotta be some way I can distract the guards.
ต้องมีอะไรสักอย่างที่ อ่า distract distract นี่เขาเรียกว่าไงเดียหลอกล่อ หลอกล่อ อะไรประมาณนั้น เอ้ย มองอยู่อีก โอเค ตรงนี้เรียบร้อย จิ้มแม่ง แตกเรียบร้อยครับ ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้ดูก่อน มีใครมอง อ๋อ ไอ้นี่มอง ไอ้นี่มอง มองทำไม อืม แดกแม่ง ดูสิ มีใครมองอยู่อีกไหม ไม่มีแล้ว เดินเข้าไปใกล้ๆแล้ว แดกให้ไวที่สุดครับ
Huh. This door has access to the monster cages.
เอ้ย
Oh, I could start some shit with that.
ตัวนี้เหมือนจะ มีคีย์สำหรับ อ่ากรง กรงพวกนี้ครับ เสร็จปุ๊บ อู้ สัญญาณ ได้ยินเสียงไหมครับ ไอตัว อ่า ชื่ออะไรนะ บอลเลอร์ ตัวที่อยู่ด้านในครับ ตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ ขอออกมาก่อน โคตรรำคาญในเครื่องนี้มากเลยเนี่ย อยากทำลายทิ้งอ่ะ แต่มันรู้ตัวแน่นอนอ่ะ ตอนนี้ก็ นี่เลยครับ เปิดออกมา ปิ๊บ รอพวกนี้ครับ ปิ๊บ เปิดอีกตัวครับ เปิดออกมา เรียบร้อยครับ อีอี do not enter alert ตูม อุ้ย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  แล้วเกี่ยวเหี้ยอะไรกับกู กูไม่เกี่ยว โอเค แล้วตอนนี้ ไหนดูสิ เฮ้ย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  กุญแจ กุญแจ คนที่คุมกุญแจ เอา เอาคนคุมกุญแจมาก่อน ใจเย็น ตูม โอ้โห มึงโคตร มึงโคตร เอ็ม วี พี เลย มานี่ เอาชิปหาย โบนัสเฟล อืม มานี่ เออ ไอหมาไม่รักดีเอ้ย alert เลย โอ้โห อย่างนี้เลย ไม่เป็นไร ล่างอย่างนี้ก็สู้ได้เหมือนกัน มานี่ ถีบ โอ๊ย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  เจ็บ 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 เจ็บนะเฮ้ย เนี่ย แบบสู้แบบตอนแรกที่เจอกันครั้งแรกเลยเนี่ยฮะ เออ เออ มานี่ ขอแขนหน่อย แล้วก็ฟาดเข้าไป เออ เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ alert หายหมดละ เพราะคนแม่งตายกันหมด ฮึบ โดนมา อืม เปิดประตู สแกน เข้าไป หวัดดีด็อกเตอร์ พิมพ์อะไรอยู่จ๊ะ
Doctor Koenig.
ด็อกเตอร์คอนเนก
Sergeant Heller,
เฮ้ยจ่า
I am so glad to see you're still in one piece.
เฮลเลอร์ ผมดีใจเหลือเกินที่เห็น คุณสภาพนี้อ้าว
You're not hurt, are you?
เฮ้ย กูตกใจเนี่ย มึงดีใจที่กูเห็นสภาพนี้หมายความว่าไง
Koenig.
Listen,
เคอร์เนก
just listen.
ฟังก่อน ฟังก่อนตอนนี้
Gentek is forcing me to work for them. I'm on your side, don't you see?
เจนเทคมันบังคับให้ ฉันทำเรื่องทุกอย่างพวกนี้
Didn't I try to keep you alive back there in the lab?
เห็นไหมว่าฉันพยายามช่วยนายตอนที่นาย
Didn't I?
อ่า นายอยู่ในแลบนั่น
Never mind that. I have to warn you. Gentek is developing a program called
ตอนนี้เจนเทคกำลัง
Orion.
อ่า
They're growing,
ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับโอไลออน
how can I describe it?
เป็นโปรเจกต์
They're super soldiers, and they're going to be sent after you, Sergeant.
อ่า เป็น ทหารเกี่ยวกับมาต่อต้าน
You might be able to stop them if you act immediately.
นาย
So what am I supposed to just trust you?
อ๋อ
Let me help you, please.
แล้วให้นายให้ฉันเชื่อนายงั้นเหรอ
Guilt will destroy me otherwise.
ให้ฉันช่วยนายเถอะ
If you're telling the truth, we'll talk more.
ถ้านาย
Please, please, time is of the essence.
ถ้านายพูดจริง เราได้คุยกัน แน่
The head researcher's name is Doctor David Burke.
เอาชี้ทางไปหา
Hurry!
อ่า ด็อกเตอร์เดวิดเบิร์กนะครับ อ่า มันแปลกๆนะ คนปกติมันไม่มีทางที่จะมาอะไรอย่างนี้ได้ ผมไม่ ผมไม่เชื่อใจด็อกเตอร์เคอร์เนกมาก คำเดียวนะ อยู่ๆจะมาแบบมาสนิทกับเราเงี้ย มัน มันไม่มีทางอะ คิดเหมือนผมไหมครับ แปลกๆนะ อืม แต่ตอนนี้ช่างมันเถอะ มันบอกทางเราไป โอเค โอเค ตอนนี้ก็แบบก็เชื่อใจไปก่อนอะโอเค ออกมาแล้ว แต่ตรงนี้แม่งเยอะชิบหาย ตอนนี้หันหลังไว้ครับ หันหลัง โอเค แล้วโดด ฮึบ นี่ เฮ้ย อันนี้ก็คุยกันไม่รู้เรื่องรู้ราว โดดไป อืม ฮึบ โอเค ลงมา เยี่ยม โดดไป
James, have you taken care of Koenig?
เจมส์ตอนนี้
Not exactly.
จัดการคอนเนคได้ยัง
Got some bigger problems now.
ตอนนี้
You heard of Project Orion?
มี เรื่องใหญ่กว่าที่ต้องทำนะ
What is it?
A bunch of super soldier mutants trying to hunt me down.
มันคืออะไรอะ อ๋อ ไอ
Be careful out there, James.
เกี่ยวกับอ่า พวกทหารน่ะ พวกทหาร เดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าทหารอะไร มูแทนน่ะ มูแทน พวกทหารกลายพันธุ์เลยพวกเนี้ย โอเค ตอนนี้โดดวะ นี่ โคตรไวอะ ดูงี้โดด
Right, Doc, I'm at the facility. This place seems exactly lightly guarded.
โอเค ตอนนี้อยู่ตรงโรงงานแล้ว โอ้โห
As should be expected,
การป้องกันหนามาก
if you take out those communication systems,
ถ้านายทำลายพวกไอ้ communication system อะ พวกนั้นก็จะทำอะไรเราทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว โอเคได้เลยจ้ะ ด็อกเตอร์บอกมากูจัดให้ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นก่อน เราควรจะจัดการยังไงดี ตรงนี้มีจัดการไงเหรอ ง่ายๆ เปิดเลย เออ อย่างนี้เลย ตูม เออ เรียบร้อยหนึ่งจุด นี่ เอานี่ด้วย เอาไอ้นี่ด้วย อืม โอเค พังไว้ พังไป พังไป เฮ้ยโดดไป นี่ ซูมอะไรจ๊ะไม่โดนจ้ะ มานี่ซูมนักใช่ไหม โดดตะคุบหน่อยแมวเหมียว แมวเหมียวไอ้ อืม ฮึบ อีกที่แบล็คโฮตูมเรียบร้อย อืมอืมเรียบร้อยครับ เฮ้ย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 มีไฟมาโอ้ยไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อนแล้วปาไป นี่เรียบร้อย เฮ้ยเนี่ยโอไลออน เจมส์เฮลเลอร์ มึงรู้ไหมกูเป็นใคร
Project Orion.
โปรเจกต์โอไลออนงั้นเหรอ อัน มึงฆ่าเพื่อนกูตอนนี้กูจะจัดการกับมึงบ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ๋อ มารีแคม โอ้ control อ๋อโอเค
I thought you said Project Orion was inactive.
อย่างนี้ เฮ้ยตูม
Yeah?
<laughs> มานี่
What the fuck am I fighting right now?
อี อี โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรู้สึกเหมือนวิธีการจะจัดการกับไอ้ตัวนี้น่าจะมีวิธีเดียวนะครับก็คือต้องบล็อกบล็อกโอ้โห โอ้โหตบตบ อะไรจะ smash กูไม่มีทางไม่มีทางเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรหาอะไรโยนก่อนหาอะไรโยนก่อน รำคาญทหารปาไปตูมเอ้ยหลบได้ มีนี่นี่แดกแม่ง เฮ้ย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 แป๊บนึงขอแดกเลือดก่อนโอ้โหโอ้โห มามามาเอ้ยตึ๊บ อือเรียบร้อยมานี่อืม back suplex นี่ เออเออเฮ้ยชึบต่อยต่อยไม่เป็นไร ไหน come on เหรอได้ back suplex รอบที่สองเอ้ยรอบที่สามสิ ไหนเป็นไงเป็นไงมานี่ มานี่เออเออ ฟาดเขาให้ เฮ้ย train drill upgrade เฮ้อ train drill เพิ่มพลังครับ ขั้นสองพอดี ตอนนี้อะไร Destroy the uh, substation อ๋อ เอา แล้วไอ้นี่กลายเป็นกลายเป็นอันที่หนึ่งเฉยเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอ อ่ากดสาม เอานี้เป็นขี้ขวาโอเคเรียบร้อย เออเรียบร้อยครับ โอ้โหตอนนี้แบบโคตรเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ อุ้ยอุ้ยมือติดมือติดเอามือติดอีกรอบหนึ่งอืมอืม เออเรียบร้อย นี่ทำลายให้หมดทำลายหมด อย่าให้มันผลิตออกมาอีกเป็นครั้งที่สองแบล็คโฮตูม เออทำลายไฟฟ้าครับโรงงานมันจะระเบิด อย่าง แน่นอนแน่นอนคนมาก็ด้วย เออเรียบร้อยอ้าวเฮ้ยมาอีกสองตัว ไม่เป็นไรตอนนี้กูรู้จุดอ่อนมึงแล้วต้องใช้ท่าบล็อกใช่ไหมล่ะ เข้ามาเลย
How many of these assholes are there?
ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งมีกี่ตัวแน่วะ เออไม่โดนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผิดตัวผิดตัวโอ๊ยจุ๊บ มานี่ back suplex ตูมอีกตัวนึงมานี่ back suplex ตูมเข้าให้ นี่ไอ้เฮ้ยชึบ เฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรเฮ้ยชึบ นี่มานี่ back suplex ตูมเพื่อนมึงตีมึงก็โดนลูกหลงด้วย back suplex อีกตัวอืม นี่ต่อยเข้าไปอืม เฮ้ยเฮ้ยจะจับเหรอไม่มีทางไม่มีทางเอานี่สะท้อนไปแล้ว back suplex โอ้โหไอ้นี่กระเด็นอืมมานี่ลุกขึ้นมา back suplex อีกรอบหนึ่ง แล้วโดดฟันเรียบร้อยโอ้เลือดแตกสองตัวมานี่ เฮ้ยโดดที่คอ ทุ่มลงพื้น อื้อหัวขาด โรงงานเละ คนคนเดียวครับ ทำลายโรงงานได้หมด
Forced to evacuate the facility. It's it, everything's gone.
โอ้ตอนนี้ทุกอย่างเละไปหมดแล้ว
Orion is destroyed.
โปรเจกต์โอไลออนจบแล้ว
Entirely. We still have
ตอนนี้ยังไม่ใช่ทั้งหมดหรอก
grounds. We can clone him and continue the research there.
เราสามารถโคลนพวกนี้ได้อ้าวเฮ้ย เฮลเลอร์ตอนนี้ปลอดภัยปลอดภัยไหม
Doctor Bird said something about proving grounds. Find out what the hell he's talking about and get back to me.
Mission complete ครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะมันจะมีอ่ารังอยู่ ในอ่าใต้เมืองอีกนะครับ โอเคกลับล่างก่อน มันบอกเมื่อกี้บอกว่าเราสามารถโคลนพวกนี้มันได้อีกแสดงว่ามันต้องมีคนอยู่คนอีกเอ้ยเดี๋ยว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 ขอแกร่างคืนก่อนชืบ ผมเห็นสมองตรงนั้นครับ สมองน้อยสมองน้อยๆส่องดูให้อ้าว มองทำไมเล่า เฮ้ยเฮ้ยโทษทีโทษที เอาด่าเหรอด่าเดี๋ยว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 เพื่อนมึงมองเพื่อนมึงมองเฉยๆอะไรเอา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  แดกแม่งอืมไอเนี่ยน่ารำคาญอ่ะงงงงมึงไลน์ตอบอืมทหารด้านบนมอง ปล่อยไปก่อนอะไร ฮะแดกแม่งเออ มานี่ดูความทรงจำหน่อย
You realize what we're looking at here, right?
Well, sir, I know if that prick Guerrera, whatever the hell his name is, gets his hands on those patrol schedules, it'll make our lives a hell of a lot harder.
Exactly. So you need to unfuck this situation pronto.
Yes, sir. The situation will be unfucked.
อืม เหมือนกับว่าไอ้นี่จะรู้จัก Cargo Delivery Defensive เฮ้ย น่า น่าทำว่ะ น่าทำว่ะ Defensive การป้องกัน ตอนนี้มี เราได้มาสองอย่างละ เมื่อกี้น่าจะเป็นบท อ่า เกี่ยวกับการรับภารกิจว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับหลวงพ่อนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไม่ไปตัว ไม่ไปตรง อ่า ของโคเล็กนะครับ ตอนนี้ขอไอ้นี่ก่อน มันชื่ออะไรนะ Blacknet Terminal หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ชึบ อืม ลงอย่างนี้ ใช่ป่าวะ ชื่ออะไรอะ เออ Access Blacknet โอเค กัปตัน สแตนลีย์ คาร์เตอร์ ตัวที่เราแตกไปเมื่อกี้ครับ โอเค ล็อกอิน เรียบร้อย รับภารกิจ นี่ Cargo Delivery สิบ สิบสอง บี โอ ได้แบ็ค Steal it quickly อ๋อ ให้เราเหมือนจะขโมย cargo ครับ
Patrol schedules. That could come in handy.
Patrol Schedule เนี่ยเหมือนจะเป็นตารางเกี่ยวกับ อ่า การเดิน การเดินสายตรวจอะไรพวกนี้ครับ ให้เราไปขโมยมา น่านไง เห็นฮอที่ระเบิดอยู่ไกลๆริบๆนู่นไหมครับ น่าจะใช่แล้วล่ะ น่าจะเป็น อ่า ประมาณเหมือนกล่องดำอะไรพวกนี้มั้งครับ เพราะว่าเท่าที่ดูไอ้อะไรนะ ฮอหล่นนี่มันก็น่าจะเป็นแบบเหมือนกู้กล่องดำอะไรพวกนี้ว่าเกิดเหตุอะไรมีรายงานอะไรพวกนี้มาบ้าง โอเค ไปเลยไปเลย อือโดดขึ้นไปอุ้ย ไหนดูซิ อือหือ เละครับ มีคนกำลังจะมาครับ โอ้เฮ้ย
Shit, hurry.
ต้องรีบแล้ว โอ้โห แล้วแบบ เฮ้ย มีเวลาเท่าไหร่เนี่ย สิบสามวิเหรอ เฮ้ย ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า โอเค บวกไทม์ อ๋อ เก็บหนึ่งกล่องแล้วบวกเวลา แต่เดี๋ยวนะ กูไม่ได้อัพ อ่า ความไวมาด้วย ชิบหายแล้วครับ ตรงนี้น่า น่าอัพความไวไว้ก่อน เอ้ย โอเค ไปตรงนู้น ตรงนู้น ชึบ โอเค อือหือ วิ่งโคตรช้า ตรงนี้อัพไว้ดีกว่า โอเค บวกไทม์ละ ตรงนั้นอีก ฮึบ โอเค ตรงนี้ ตรงนั้น แล้วตรงโน้น เรียบร้อย โอเค สิบหกวิ ชึบชึบชึบ นี่ เก็บแบบ ทริปเปิล โอเค โดด ลองลงไป รู้สึกเหมือนการล่อนนี่จะช่วยให้ อ่า ได้ไกลขึ้นหรือเปล่า ช่างหัวมัน ตอนนี้
Fucking crates are there?
โอ้โห กล่อง กล่องมึง กล่องมึงโคตรเยอะ คำเดียวนะ กล่องมึงเยอะมาก โอเค ฮึบ นี่ เรียบร้อย หมดไหม จะหมดยัง โอ้โห ตอนนี้เราไม่เห็น cargo เลย เมื่อกี้จากในอ่า เรดิโอนะครับ นี่สุดท้ายยัง สุดท้ายแล้วมั้ง โอเค
That was
ง่ายๆ งานง่ายๆ โอเค เรียบร้อยครับ Cargo Delivery เรียบร้อย Mutation Reward Defensive มา เออมาขอดู Defensive หน่อยสิ มีอะไรมั่ง ขออันเจ๋งๆหน่อยนะ เออ โอเค เดี๋ยวดูซิ มีอะไรมั่ง Bullet Proof เฮ้ย Can be earned in green or red zone Bullet Proof นี่เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร Bullet กระสุน Proof กัน กันกระสุนอะไรพวกนี้ครับ Hard Boy อะไรไม่รู้ Shield up ไหนดูดิ อ๋อ เวลาบล็อก เวลาจะมีเวลาบล็อกมากกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Healthy Appetite เพิ่ม Health ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับบล็อกเหรอ เอา Health ก่อนแล้วกัน โอเค นี่มีหลอดเพิ่มขึ้นมา เลื่อนมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยี่ยม โอเคครับ ไปต่ออีกภารกิจหนึ่งกันแล้วกัน เพื่อไม่ให้การเสียเวลา และเสียอรรถรสในการต่อ ไอเนี่ย อื้อหือ ตกตึกโคตรสูง โอ้โห ว้าว นี่ต้องขอล่อนลงมาแบบนี้ก่อน เมื่อกี้สูงมาก เสียว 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 โอเค ตรงนี้ เปลี่ยนร่างคืน กดมือถือ แล้วมึงได้เบอร์มันตอนไหนวะ
Sergeant Heller!
จ่าเฮลเลอร์
It's the Orion Project.
เป็นไง
I've discovered the location of the proving ground.
Send me the coordinates.
โอเค ส่ง ส่งสถานที่มันมา
If you move very quickly, you might be able to destroy the entire program.
ถ้า คุณอ่าไป ไปไวๆเนี่ย คุณจะสามารถทำลายพวกนั้นได้หมด เลย
Thanks, Doc.
ได้เลย ขอบคุณมาก ด็อกเตอร์ Orion Phase ทู อ๋อ ที่มันพูดถึง Phase ทู นี่เองเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้เหมือนเราเคยผ่านมาแล้วนี่หว่า ไอ้ stadium อือหือ ฝนตก
You mind telling me exactly what these proving grounds are for?
Those super soldiers you were fighting were only the first phase of the Orion Project. Phase two was to fuse the existing serum with D N A extracted from, well, from you.
What?
อืมอะไรนะ
Luckily, the cells were destroyed in the Orion facility.
ทหารทหารที่เราสู้ตอนแรกคือพวกอ่า
One successful phase two soldier at the proving grounds.
เฟสวัน นะครับ เฟสทูก็คือพวกที่ อ่า
Not for long.
พวกที่ได้รับ อ่า ดี เอ็น เอ ของเราเข้าไปในตัวนะครับ แล้วทำให้กลายพันธุ์แล้วก็เก่งขึ้นกว่าเดิมว่างั้น แต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงตัวก๊อปปี้มันก็ไม่เหมือนตัวจริงหรอก
Hell of an operation they got going here.
โอ้โห
Remember, your primary target is the Phase two Orion soldier.
Operation แม่ง โคตร อื้อหือโคตร หนาครับ
If you don't take him out, then Burke will be able to duplicate the soldier's D D N A and continue his experiments.
Use shield to counter super โอ้โหนี่ไง
He'll be the first to go.
Phase Destroy Phase two Super Soldier โอเค นี่ lock on ครับ
Check my blood without asking,
มานี่ไอ้ไอ้ไอ้ฮัลโหล
fuckers.
He's attacking the phase two.
นี่ ทุ่มเข้าให้ อืมอืม
My voice.
อืม อืม เอ้ยสะท้อนได้นึก backdrop ตูม อุ้ย ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ตรงนู้นมีกรง มีกรงแถวนี้มีกรงเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอ้ย เอากรงก่อนดีไหมโอ้โหแต่อันนี้ไม่ไม่ให้กูกรงเลย ต้องทุบหรือเปล่า พังได้ไหม พังได้ไหม โอเค ได้ได้ได้อุ้ย เฮ้ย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  แป๊บนึง แป๊บนึงดิ แป๊บนึงดิ phase two phase two ใจเย็น phase two ใจเย็น กูขอไอ้นี่ก่อน เออ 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 โอ้ย หลบก่อน หลบก่อน ใจเย็น ใจเย็น phase two ใจเย็น ใจเย็น กูขอไอ้นี่ก่อน เออ โอ้โห กูขอไอ้นี่ก่อน ขอ อี เอ็กซ์ พี ก่อน ใจเย็นดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคลิกซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
If we lose that specimen, all of our work is for nothing.
เฮ้ยชุบ โอ้ยคลิกซ้ายได้ โอ้โห ตัด ตัดแขน ตัดแขน มานี่ เออ โอเค ได้เลือดคืนละ เมื่อกี้เหมือนเห็นกล้าม เอาไม่ใช่กุญแจนี่หว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยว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 เอากุญแจตรงนู้นก่อน อ่ะ เอา mission fail กำ กูขอโลภหน่อยไม่ได้เหรอ เฮ้ยชืบ กุญแจ โอเค คราวนี้กุญแจมาอยู่ใกล้ๆ มานี่ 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 เออ แตกหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม มานี่ back suplex ตูม
Stop him. He's attacking the phase two.
นี่สแกน นี่ เมื่อสแกนกูเป็นอมตะ และมึงตีกูไม่ได้ อีอีเฮ้ยเฮ้ยสแกนตรงนี้อีกที่หนึ่ง ปีบ นี่ ออกมาให้มัน ให้มันออกมาเดินเล่น หลบได้ ชึบ เฮ้ยเฮ้ยปล่อย ลืมเปิดพลัง ลืมเปิดพลัง โดดตี อืม เฮ้ยชึบ เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนจ้ะ แล้วไม่ ไอเมื่อกี้เจมเจมบอกว่า อ่า ไอ้นี่แม่งเอาเสียงมาด้วยครับ ไอ้ห่าโคตรขยะแขยงเลยสัส อยู่ๆมีเสียงตัวเองสองคนอะมันน่ากลัวขนาดไหน มึงรู้ไหมนี่
We lose that specimen, all of our work is for nothing.
ฮึบ นี่
Kill the hostile now!
อะไร kill the host อ่า kill จะ kill กูเหรอไม่มีทาง อ้าว
Yeah, I got
ใช่ดิมึงคิดว่าเก่งกว่ากูงั้นเหรอใช่ไงอุ้ย ก็กูเก่งกว่ามึงไงกูคือ origin ของมึงเลยเนาะโว้ยไอ้ทุ่มแม่ง ไอ้หมาน้อยไอ้ ไอ้ มานี่ ขอเลือดคืนหน่อยเออขอบใจมานี่อู้หูอู้หูมาต่อยอะต่อยอะมา back suplex มานี่ มานี่เออเออ เออแขนสองท่อนซะ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้
What was in there?
เอ้ยเออเออ เอาเฮ้ยกำพลังหายเฉยเลย เกิดอะไรขึ้น เออ เกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย
Still alive.
บ้าเฮ้ยเขายังมีเฮ้ย Devastator นี่มันท่าไม้ตายในตำนาน อะไร อ๋อมีหลอด stamina ให้นะครับ Consuming Biological ค่าตัวพวกนั้นอะไร Devastator กด V ค้าง มา โอ้พระเจ้า โอ้โห เจ๋งกว่าภาคแรกเป็นร้อยเท่า
Heller, what's going on over there?
ชึบ เออ
I ate that Orion too, and then I exploded.
ตอนนี้ฉันกินอ่าไอโอไลออนทูแล้วก็เสร็จปุ๊บก็
Expulsion technology. You might be
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มานี่มานี่
if you
กินหน่อยอ้าวเฮ้ย
biomass.
เออ กินโคตรไว <laughs> เห็นไหมครับ อ้าวทีนี้ไม่ไว อืม เออขอขาหน่อย เวเดอร์มาสเตอร์อ่าบายฟูแล้วก็ใช้เดวัตเตอร์ได้ ตอนนี้ขอไอ้นี่เออเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกขึ้นมาออกมาเออเรียบร้อยครับ มานี่ แจก missile ครับแจก missile แจกฟรีครับแจกฟรีแจกฟรี ไหนไหนไหนคันนี้อืมแจกฟรีครับแจกฟรีเดี๋ยวเดี๋ยวฮออยู่ไหนฮออยู่ไหน แจกฟรีครับแจกฟรี โดดตีฮอเออ เละครับเละเละทุกอย่าง หลบได้ มานะมานี่มานี่เออแดกหน่อย โอเคเรียบร้อยอ้าว phase เอ่อ phase one นี่ว่าอ้าว ไอ้นี่ก็มา บอลเลอร์ทั้งอะไรพวกนี้เยอะเต็มไปหมดเลย อะไรเนี่ยเฮ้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 ยตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นมี อี เอ็กซ์ พี มี อี เอ็กซ์ พี ขอ อี เอ็กซ์ พี หน่อยขอ อี เอ็กซ์ พี หน่อยอยู่ไหนอยู่นะ นี่ ขอ อี พี ขอ อี พี ขอ อี พี หน่อยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ ดี เอ ดี เอ ดี เออสอคืน เฮ้ยชึบนี่บล็อกได้บล็อกได้ไม่เป็นไร เฮ้ยชึบอุ้ยอุ้ย เอ ดี เอ ดี เอ ดี ดีเออถีบคืน เออมานี่ มานี่ ฟาดลงพื้น ดี เอ็น เอ consume ได้ อี พี เพิ่มมา หนึ่งพัน เยี่ยม มานี่ เออ ตูมซะ เออ โอ้โหอ๋อ กดนี้แล้วเสร็จปุ๊บก็ ตัดแขนโอ้มานี่ ฟาดเขาให้ อาบเลือด เอ้ยเอ้ยอุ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 ้ย เจ็บนะเฮ้ย ชึบอุ้ยอ๋อถ้าเกิดติดมันเป็น combo นี่เองเอ้ยชึบอือหือมานี่ back suplex ตูม อ้าวเฮ้ยผิดตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคนโดนบล็อกอุ้ยไม่ทันเอานี่ก่อน ตัดหัวเรียบร้อย เฮ้ยชึบอือหือขอบล็อกก่อน มานี่อ่ามานี่ back suplex ตูมเรียบร้อย แต่ยังมานี่ ลงพื้นไป
This is Doctor Berg. I need to be extracted immediately.
อ้าวด็อกเตอร์เบิร์กด็อกเตอร์เบิร์กไปไหนจ๊ะ ไปไหนไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะมึงเป็นคนทำเรื่องนี้ทั้งหมดนะเว้ยมึงต้อง
Take my D N A?
รับผิด ชอบมานี่
I'll take yours.
มามึงเอา ดี เอ็น เอ มึง
Close to a big breakthrough, are you, Doc? More like a personal milestone. I've been observing Heller, taking the measure of his strength. Now I know exactly how to put him down.
อ้าว
Put him down? Doctor Koenig, Koenig, what are you planning? Oh, it's nothing to fret over. I just... It's none of your concern, Commander.
เหมือนด็อกเตอร์โคนิกมันจะพยมันจะวางแผนซ้อนแผนเรานะครับ
Don't try to think above your pay grade.
ตามที่คิดไว้จริงๆด้วย มันวางแผนซ้อนแผนเราจริงๆโคนิก
Koenig, I'm gonna gut you like a fucking trout.
กูจะจัดการมึงเป็นรายต่อไป ไอ้แก่เอ้ย มันวางแผนเราเอ่อหลอกเรามาแบบกะว่าจะฆ่าเราครับแต่ไม่กูเก่งเกินไปว่ะ ได้พลังใหม่มาซะด้วย โอไลออนเฟสทูเรียบร้อยครับ โทรศัพท์มา
Koenig,
โคนิก
you set me up.
แกทำให้ ฉัน
Set you up? What are you talking about? I, I've been trying to help you.
ผิดหวังมาก เอ้ยเอ้ยล่วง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 
Bullshit.
โอ
You've been trying to get me killed.
้ <laughs>
Now I'm gonna return the favor.
Sergeant, please. If you'll just come back to the lab, I'm sure I can explain whatever misconceptions you might have. Sergeant! Sergeant!
อืมยังยังยังตลกปิ้นป้อนได้อยู่ยังปิ้นป้อนได้อยู่ยังพลิกลิ้นอยู่ หลอกกูจะหลอกกูมาตายอย่างดีกูรอดมาได้เว้ย โอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้ก็จะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ part หน้าเราจะไปแก้แค้นอีกคนหนึ่งกัน สำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ